ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีต่อช่องรุ่งอรุโณทัย สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพียงเดือนละ 50 บาท สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อรับฟังเรื่องเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ ยอดพธูเทพบุตร ตอนจบ นี่พี่เหนือก็แต่งงานย้ายไปเสียไกลแล้วนะ และเธอก็ไม่กล้าเอ่ยคำว่าเหนือในทุกบริบทเลยก็ว่าได้ ในบางอย่างกับบางคนเขาก็แค้นฝังหุ่นจริงๆ นิชากลับเข้าห้องนอนเก่าของเธอ ห้องนอนที่เธอถูกส่งมาที่นี่ เสียงดังมาจากห้องน้ำ ภีมะอยู่ในนั้น เขาจงใจเรื่องห้องนี้ไหมนะ แต่เขาจำไม่ได้ และเขาจะรู้ได้ยังไงว่าตอนที่เธออยู่ที่นี่ เธอพักและนอนไหน แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้มีอะไรให้ใส่ใจ แต่จะว่าได้หรอกับภีมะ อะไรที่เธอคิดไม่ถึงไม่ทันคิด เขาก็เก็บมาคิดเสียหมด เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยกับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเธอจริงๆ น้ำที่ไหลลดลงตั้งแต่ศีรษะไปตามเรือนกายเปลือยกำยำบึกบึนของเขา ใบหน้าอ่อนเยาว์ภายนอก บางครั้งเธอรู้สึกว่ามันขัดกับรูปร่างของเขา แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยรอยสักมังกร นิชายืนจ้องรอยสักที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้น นานแค่ไหนแล้วที่เธอลืมความตกใจยามที่มังกรผงาดและพุ่งเข้าหาคนที่จดจ้องมัน ลูกหลับแล้วเหรอ กินอิ่มปั๊บก็หลับปุ๊บ นิชาที่ออกไปให้นมลูกชายรายงานเสียงใส คราวนี้ถึงคราวที่พ่อต้องอิ่มบ้างแล้วใช่ไหม ภีมะหันกลับมาเผชิญหน้ากับเธอ เธอมีผ้าขนหนูพันร่างกายไว้ และตอนนี้มันเปียกชุ่ม ภีมะดึงมันออกไป ดวงตาเหี่ยวค่อยๆหรี่ลง แววตาแบบนี้ของเขาเธอชอบมาก เซ็กซี่ น้ำลายหกแล้วสิ นิชายิ้มกว้างเมื่อถูกแซว มีสามีที่ทั้งหล่อเซ็กซี่ รวย เก่ง ฉลาด สุดท้ายนี้ที่นิชาพอใจสุดๆ คือชีวิตที่ยืนยาวค่ะ แคล้วคลาดแบบนี้ไปตลอดนะคะ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ใครจะรู้ว่ามีอะไรหรือใครหวังจะปองร้าย ผู้นำตระกูลที่มีฐานะมั่นคงคนนี้อีก เราสองคนจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่แก่เฒ่า ก็มีความสุขกันแบบหนุ่มสาวนะคะ วันนี้เป็นวันแต่งงานของพวกเขา เขาเลือกที่จะพาเธอและลูกชายมาร่วมฮันนีมูนด้วย เพราะพวกเขาคือครอบครัวที่อบอุ่น สถานที่ที่เขาเลือกคือที่สงบที่มีเพียงพวกเขา นิชา นิชาที่อ่อนเพลียไม่น้อย ขานรับในคอสั้นๆ แต่ดวงตายังคงปิดสนิท ภีมะลองเรียกเธออีกครั้ง เธอยังขานรับในคอเหมือนเดิมอีกครั้ง พี่รักนิชา เสียงคำหวานที่กล่าวแนบข้างริมหู ส่งผลให้ใบหน้าที่ดวงตาปิดสนิทแย้มยิ้ม แต่ไร้ซึ่งเสียงตอบรับใดๆ นอกจากร่างกายที่ขยับเป็นจังหวะขึ้นลงตามลมหายใจเข้าและออก สติเธอเลือนลางเพราะความอ่อนเพลีย แต่คำหวานที่เขาเอ่ยออกไป เธอรับรู้และทำให้คืนนี้นิชาฝันดี ชีวิตเธอต่อจากนี้จะเป็นสีชมพู ทั้งในโลกแห่งความฝันและในโลกแห่งความจริง ในเช้าตรู่ในวันรุ่งขึ้น ภีมะที่เพิ่งรู้สึกตัวข้างกายเขาบนเตียงว่างเปล่า ภีมะไม่ได้แปลกใจอะไร นิชาคงตื่นไปให้นมลูกตามปกติ ภีมะจึงลุกจากเตียงเดินเปลือยเปล่าเข้าห้องน้ำ อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาเขาเดินออกมาจากห้องในชุดลำลองสบายๆ บนโต๊ะมีชุดจานสำหรับอาหารเช้า2ชุด ภีมะนั่งลงรอนิชา และไม่นานเธอก็เดินออกมาจากห้องนอนที่เตรียมไว้สำหรับลูกน้อย ตื่นเช้าจังเลยนะคะ พี่คงหิว นิชาเดินไปจัดการไข่ลวก มันบด สลัด และกาแฟร้อน ยกมาเสิร์ฟเขาด้วยตัวเอง แต่เมื่อจัดวางแล้วเธอไม่สามารถเดินไปไหนได้ เมื่อถูกสามีดึงเข้ามานั่งบนตัก เอาใจผู้หิวโหยหน่อย ภีมะออดอ้อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่รู้จักกันมา เขาไม่เคยทำแบบนี้กับเธอเลย นิชามองเขาอย่างแปลกตา ทำไมวันนี้พี่ภีมดูแปลกไป แปลกยังไง ก็อย่างนี้อะคะ นิชาผายมือย้ำการกระทำของเขา ทำไมนิชาถึงรักเหนือได้ นิชายิ้มออกมา นี่เขาไม่จบอย่างนั้นเหรอ ก็มันเป็นอดีต เคยรักและเลิกรักไปแล้ว เหลือเพียงความรู้สึกดีๆที่ยังมีอยู่บ้าง ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ และช่วงเวลาที่เธอรู้สึกตัวว่ารักพี่เหนือตอนนั้น ก็มีเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจแล้วเช่นกัน เพราะเขาที่ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงสองใจ แอบรักแอบชอบผู้ชายพร้อมกันสองคน มาถึงขนาดนี้แล้ว พี่ภีมยังไม่ปล่อยวางอีกเหรอคะ ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ทั้งหมด พี่ว่าตอนที่พี่ยังไม่เสียความทรงจำ พี่ต้องรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เอามากๆ นิชาพยักหน้าเห็นด้วย ระราจนปวดหัวเลยล่ะค่ะ พี่ม้าหลีตา แต่ตอนนี้นิชาไม่รักใครอีกแล้ว นอกจากพี่ภีมเท่านั้นนะคะ จะว่าไปน่าจะเป็นนิชาต่างหากเล่า ที่จะต้องรู้สึกตะขิดตะขวงใจ พี่กับกาหลง แค่กาหลง ก็คนอื่นๆพี่พิมพ์จำไม่ได้แล้วนี่คะ กาหลงก็แค่ร่างกายเรียกร้องตามฤทธิ์ของยาเท่านั้น ยามปกติพี่ไม่รู้สึกอยากจะมองเลย จะว่าไปนิชารู้สึกว่าตัวเองโชคดีกว่าภีมะในเรื่องของความรัก ก็ความรักที่ผ่านมาของเธอ มันเกิดจากความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่จากยาสั่งอย่างเขา แต่สำหรับเขาเรียกว่าความรักไม่ได้หรอก น่าจะเป็นผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศมากกว่า แต่ขืนล้อเขาไป มีหวังเขาคงจับเธอกดทั้งวันทั้งคืนไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันหลายวันติดต่อกันแน่ ค่ะ พี่พีมหิวแล้วไม่ใช่เหรอคะ ทานนะคะ นิชาป้อนพี่เอง พี่มะแย้มยิ้มออกมาทั้งดวงตา เขารับการดูแลจากนิชาอย่างเต็มที่ ผลัดกันป้อน ผลัดกันกิน เป็นภาพที่เหล่าผู้ติดตามมาด้วยได้เห็น ทำให้ทุกคนล้วนแต่เบิกบานใจ ต่างก็คิดเป็นแนวทางเดียวกันว่า อีกไม่นานคุณหนูลีโอคงจะมีน้องในอีกไม่นานนี้แน่ เหล่าคนงานที่ติดตามกันมา เริ่มกระซิบกระซาบ ทายทักท้าพนันว่า น้องของคุณลีโอจะเป็นคุณชายไทเกอร์ หรือคุณหนูกระต่าย เสียงถกเถียงและบอกเหตุผลยืดยาวถึงคำตอบของตนว่าต้องถูกเพราะอะไรกันอย่างสนุกสนาน <laughs> เสียงหัวเราะเอะอะดังไม่ขาดสาย ภาพเด็กๆวิ่งไล่จับบนชายหาดที่ขาวสะอาดที่มีแต่พวกเขาที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกันไม่ผิดเพี้ยน ไทเกอร์ ไทเกอร์ เด็กน้อยวัย2 ขวบกว่าๆหน้าตาเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน ต่างกันที่คนหนึ่งไว้ผมยาว อีกคนผมสั้นหยักโศก ทะเลาะกันอีกแล้ว กระต่ายนะโตป่านนี้แล้วยังเรียกชื่อไม่ได้สักที เลโอหันไปมองน้องสาว ไทเกอร์ ไทเกอร์ถลึงตาใส่กลับไปให้น้องสาวฝาแฝด พี่ม้าเดินประคองนิชาที่ท้องโยที่ในอีก6 สัปดาห์ เธอก็จะคลอดอีกครั้ง ท้องที่3เป็นเด็กผู้ชายที่พีม้าได้เตรียมชื่อไว้แล้วว่าอินซี คุณพ่อคุณแม่กับน้องอินซีคงไม่ชอบใจนักที่กระต่ายและไทเกอร์ทะเลาะกันอีกแล้ว ลีโอเตือนทำให้เด็กน้อยทั้งสองเม้มปากพร้อมกันโดยทันที พี่ม้าแอบอมยิ้มเมื่อเห็นแบบนั้น เขารู้โดยทันทีว่ากระต่ายกับไทเกอร์ต้องทะเลาะกันอีกแน่ๆ พี่พีม นิชาขอให้อินซีเป็นคนสุดท้ายนะคะ พี่ม้าเลิกคิ้วไม่ได้ตอบ เพราะสิ่งที่นิชาขอไว้เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจให้ได้ เขารู้แจ้งในที่สุดว่าทำไมพ่อนักรบถึงต้องการให้เขาแต่งงานเร็วๆ นั่นก็เพราะเพื่อขยายทายาทนรารัตน์และเจ้าสาวเขาต้องอายุน้อย ก็เพื่อให้เธอมีเพียงเขาเท่านั้นในหัวใจ เด็กทั้งสามวิ่งมารวมกลุ่มกับพ่อและแม่ของพวกเขา 5 ชีวิตที่มีสีผิวพิเศษต่างได้มาจากต้นตระกูล พวกเขายังคงรักษาลักษณะพิเศษไว้ ขาวดั่งหยก บอบบาง น่าทะนุถนอม สีผิวที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นกลุ่มนางฟ้า ทำไมพี่ภีมยังไม่รับปากคะ ภีมะเสทำมองผืนท้องทะเล จะให้เขาตอบได้ยังไง ในเมื่อเขายังอยากได้ฉลามอีกสักตัว แมวน้อยอีกสักตัว ไหนจะกวางอีกล่ะ โหวต ภีมะหันไปทางเด็กๆ เมื่อภีมะบอกกับเด็กๆว่า ลีโอ ไทเกอร์ กระต่าย อยากมีน้องกวาง ฉลาม มาเล่นกับพวกลูกไหม นิชาแหงนหน้าไปมองภีมะ ไม่ต้องรอคำตอบจากเด็กๆ เธอก็รู้คำตอบของภีมะเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าไปแล้ว พวกเราก็มีเงินทองมากมายที่มาจากธุรกิจหลากหลายในประเทศและต่างประเทศ แต่การตั้งสวนสัตว์ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ นิชาพูดจบก็เดินแยกออกจากกลุ่ม เท้าเตะหาดทรายคลื่นซาดซัดกระทบฝั่ง ลีโอหมุนตัวเดินตามหลังนิชา กระต่ายและไทเกอร์ก็ทำตามเช่นกัน จึงเกิดเป็นขบวนแถวตอนโดยมีภีมะปิดท้าย ความน่ารักความอบอุ่นของนรารัฐสายนี้ สร้างรอยยิ้มให้กับเหล่าคนงานในบ้านได้ตลอดเวลา จึงทำให้หลายปีที่ผ่านมานี้ ภาพและข่าวลือในแง่ร้ายๆของผู้นำนรารัฐไม่เหลือให้ใครได้กล่าวถึงได้เลย ครอบครัวสร้างคนดี คนดีถูกสร้างจากครอบครัวที่ดี จบบริบูรณ์